สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มามาชมนะคะในคลิปนี้ก็จะมีรุ่นสวยๆค่อนข้างเยอะเลยนะคะก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่ามีตัวอย่างรุ่นอะไรบ้างนะคะอ่าสำหรับตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Rotring นะคะก็จะเป็น Rotring ที อิน วัน ซึ่งจะเป็นตัวปากกาด้วยแบบนี้นะคะ Rotring หกร้อย ที อิน วัน นะคะตัวนี้นะคะก็ใช้งานง่ายๆเป็นมัลติฟังก์ชันมีดินสอ มีปากกาแดงปากกาดำนะคะก็แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนไส้นะคะจากปากกาบางทีเราอาจจะไม่ใช้ปากกาหมึกดำนะคะเราก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นหมึกน้ำเงินได้นะคะก็หาซื้อได้ไม่ยากนะคะแล้วก็ในตัวกล่องของเขาก็จะแถมหมึกน้ำเงินมาให้หนึ่งชิ้นเท่ากับว่าเราได้ปากกาทั้งสามสีครบเลยนะคะก็มีทั้งสีดำแล้วก็สีเงินนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเราสามารถที่จะใส่น่ารักน่ารักอย่างนี้ลงไปได้นี่ก็จะเป็นของขวัญสำหรับ congratulation นะคะเพราะว่าอย่างอันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูในเซตนี้ อ่าก็จะเป็นตัวเซต Limited ของ Lamy นะคะก็มีทั้งกล่องมีทั้งถุงครบชุดนะคะอ่าจะเป็นถุงสีเดียวกันกับตัวด้ามแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยว สำหรับใน ในกล่องของเขานะคะก็จะมาเป็นแบบนี้ อ่า ซึ่งรุ่นนี้ค่อนข้างเป็นกล่องที่หายากมากเลยนะคะก็มันจะมาเป็นเซตนะคะก็จะมี อ่าเราสามารถที่จะเลือกได้คือกล่องเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับซองหนังเนาะอันนี้เป็นซื้อเพิ่มจาก Lamy นะคะแล้วก็ตัวปากกาเราเลือกเป็น Rollerball แล้วเราก็เลือก Rotring อ่าใส่คู่กันได้อันนี้ก็จะเป็นของขวัญวันรับปริญญานะคะก็สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็อ่าสวยทั้งสองด้ามเลยนะคะแบบนี้ จะประมาณนี้ เนาะ โอเคใส่พร้อมกล่องพร้อมเซตนะคะะถัดมานะคะก็จะเป็นตัวดินสอ Rotring นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Rotring รุ่น Professional แปดร้อย plus นะคะอ่าสีด้ามสีเงินนะคะอันนี้ลูกค้าน่าจะเป็นคนชอบ Rotring นะคะแล้วก็ซื้อสะสมเพราะว่าสั่งพร้อมกันสองด้ามเลยนะคะเป็นรุ่นเดียวกันแปดร้อยนะคะก็เป็นแปดร้อย plus ซึ่งตัวหนึ่งเป็นตัวไส้ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ตัวหนึ่งเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะคะอย่างอื่นก็จะเหมือนกันทีนี้เวลาที่เราเขียนมันจะใช้ไส้ดินสอคนละขนาดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวน้ำหนักดีมากแล้วก็เป็นถือว่าเป็นรุ่นท็อปๆของตัว Rotring เลยนะคะอ่าก็สามารถใส่ ชื่อลงไปได้ความยาวก็ไม่ได้จำกัดนะคะอาจจะใส่เป็นชื่อ ที่เราต้องการแล้วก็เลือกฟอนต์ได้เลย ตัวนี้หัวของไส้ดินสอนะคะก็จะพับเก็บได้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายรัดนะคะก็เหมาะสำหรับเวลาเราพกพาหรือว่าใส่ลงไปในกระเป๋านะคะจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องตัวหัวดินสอที่มันจะหลุดง่ายนะคะ ถัดมาตัวนี้ จะเป็นสีใหม่ของ Parker ไอ เอ็ม นะคะ ซึ่ง ไอ เอ็ม เนี่ยเป็นรุ่นยอดฮิตของ Parker มากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหัวหมึก Rollerball แล้วก็ตัวด้ามนะคะ สีตัวนี้เป็นตัวสีใหม่ล่าสุดนะคะ เขาเรียกว่าสีแชมเปญ สีแชมเปญตัวนี้นะคะ ตัวด้ามแหมสวยไหม ดูหรูหรามากๆนะคะ แล้วก็ตัดด้วยอะไหล่ที่เป็นออกแนวแชมเปญที่มันตัดกันนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นสีทองนะ มันจะเป็นสีนวลๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีชื่อของแบรนด์ติดอยู่นะคะ ตัวสัญลักษณ์ของแหนบก็จะเป็นลักษณะของ Parker โดยเฉพาะเลยตัวนี้ อ่า หัวน้ำหมึก Rollerball จะประมาณนี้เห็นไหมคะ สีของเขามันไม่ใช่สีทองเนาะ มันจะเป็นสีออกนวลๆแชมเปญแบบนี้เลยนะคะ สีนี้ออกมาได้รับการตอบรับค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็ฮิตเลยนะคะตัวนี้ ปีนี้เขาทำออกมามีสองเฉดสีก็คือแชมเปญกับเบอร์กาดี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีแชมเปญก็มันมีอีกในคลิปหนึ่งที่เราจะแยกไว้เป็นสีเบอร์กาดี้นะคะ ก็ลองสามารถดูได้ มีครบทุกหัวปากกานะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกลื่น Rollerball แล้วก็ตัว Fountain Pen สำหรับตัวโมเดลสีนี้นะคะ ถัดมาจะเป็นตัว Sonnet สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นตัว วี ไอ พี อ่า มีให้กันทั้งสองสีเลยนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นทั้งตัว Rack Black แล้วก็ Matte Black นะคะ ก็สวยงามแล้วก็หรูหราทั้งคู่ บางคนอาจจะชอบความเงาเรื่อมๆแบบนี้ของตัวด้าม Rack นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะชอบตัว Matte ที่เป็นตัวดำด้าน อ่า ถือว่าหรูหราไฮโซมากนะคะ สำหรับตัวนี้ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ Sonnet สิบเจ็ด Matte Black จี ที นะคะ ballpoint pen ตัวนี้เป็น Rack Black จี ที ballpoint pen นะคะ ก็ทั้งดำด้านแล้วก็ดำเงานะคะ ก็เรียกง่ายๆจริงๆเขาเรียกเป็น matte กับ rack เนาะ ก็ใครชอบสีไหนสไตล์ไหนอย่างดำด้านเนี่ยก็จะใช้งานง่าย คืออาจจะเป็นรอยยากนะคะ แต่ดำเงาก็จะได้ความหรูหราเพิ่มขึ้นมา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนชอบเลยนะคะ สำหรับตัวด้ามถัดมาก็จะเป็นสี Limited เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Jotter Premium เอ่อ London นะคะ สีออก sky blue เป็นสีฟ้าๆ แล้วก็มีลวดลายค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวกล่อง Limited แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัว Jotter Special Edition อ่า เนาะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวรุ่นพิเศษของเขา ก็สามารถที่จะทำชื่อได้เป็นตัวลูกลื่นนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัว Jotter Stainless อันนี้เป็นรุ่น Stainless ปกตินะคะ ก็จะสีเรียบทางด้าม เป็นอะไหล่สีเงินตัด เอ่อ ด้ามสีเงินตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ สำหรับตัวนี้ ถัดมาอีกด้ามหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Artifact นะคะ Metallica นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงาตัดด้วย rose gold นะคะ ซึ่งสีนี้ก็จะไม่ค่อยมีเข้ามาแล้วนะคะ ถือว่าก็คือหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะไม่มีสีดำ rose gold และจะมาเป็นพวกสีดำทองหรือว่าพวกน้ำตาล rose gold แทนนะคะ ถัดมาจะเป็นตัว Homage นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Artifact เช่นเดียวกัน สีเป็นสีโครมเงินอะไหล่สีทองนะคะ สวยงาม ประมาณนี้ สำหรับด้ามถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวด้ามสีเงินนะคะ ของ Pentel ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตนะคะ ใช้งานง่าย ตัวด้ามปากกาของ Pentel นะคะ แล้วก็ Artifact นะคะ Parker พวกนี้นะคะ ใช้เป็นน้ำหมึกขนาดไซส์เดียวกันที่เป็นลูกลื่นนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เลยมีตัวอย่างมาฝากกันประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ เป็นของขวัญหรือว่าอยากหาของขวัญพิเศษให้คนพิเศษนะคะ ก็ลองสอบถามแอดมินได้นะคะ ก็มีทั้งปากกาดินสอ หัวข้อแรงต่างๆนะคะ ก็มีทุกแบรนด์นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ